นะคะ ครับ โอ้ โอ้
โอ้
โอ
เท่าไหร่คะ
้ค่ะหนึ่งค่ะ
ตั้ม โอ้
โอ้
สองเรียนสอง
ตึง สองตี
เอ้ยกับฟังกรรมการเนี่ย
ป้า ตึง
โอ
อืม
้
โอ้
ลูกฟุกได้เดี๋ยวนี้บ่ได้ลูกแล้ว
ค่ะ
โอ้ยข่อยก็หมันแต่หนึ่งแท้
ปั๊บว้าว
โอ้ นั่งหนึ่งกับหมันสอง
ว้าวว้าวตึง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 
เจ้าคือหมันสองแต่เรียน พูดแล้วกูบ่เล่น
ตึง
เอาลูกฟุกไว้
ปั๊บพูดเร็ว
เก่งไม่กลัวกลัว
โอ้
โอ้ย
สองค่ะสอง
โทโทโท ปั๊บโม่
ขนาดโบเล่นกับซ้ำนี่
ปาด
สัวเล่นสีซ้ำไหน
อืม อืม อู้ อืม
อู้
โอ้
โอ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย
มีเสียว
โอ้
วิ่
ใจเย็น
ปากเอาละเลียนเฮา
ไป
โอ้
อืม โอ้
เสียวเว้ย
โอ้ย้
โอ อื
เออ
ม
ปั๊บอืม
โอ้ใส่สิกินยากแล้ว
โอ้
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 อืมไกลเกินไป
โอ้ เสียวเสียวใจเย็นค่ะใจเย็น
อืม
อุ้ย
โอ้ คือบ่ลงลูก อับดุลเอ้ย
มา
เข้าลูก
โอ้โห
แม
โอ้โห นานแล้วนานแล้วใจเย็น
่
เอ้ย
ปั๊บ
อืมก็เป็นขั้นมือนอมือนี่ ฮึบ
โอ้โห
โอ้ เล่งก็เล่นเฮาบ่เล่งบ่ได้เด้ โอ้ยขนาดเล่งมันยังบ่เข้าอยู่พุ่น โอ้ย โอ้
ท่าไหนคะท่าไหนเฮ้ยสองสองอ่ะตึงตึง
ค่ะ
อู้ เข้าลูกเข้า
โอ้ขันเขาสองตานี่จบเกมเลย
เปลี่ยนที่ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ฮบ
ปั๊บ
เก่งไม่กลัวกลัวดวงดี
ปั๊บ เข้าลูก โอ้
โอ้
ปั๊บ
จบเกมหรือเปล่ายายแปรจะตามทันไหม
ไปว่าท่าน เข้าเข้าลูก ไป
โอ้
เท่าไหร่
สามสองเบิดพอดี
พอดี
ตักตาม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 โอ้ ตึงตึง ห่วยตึงกับเบิ้งเหลี่ยมได้เลี่ยน เลี่ยนเลี่ยน เปลี่ยนมองเขาต้องได้เด้
เอาให้ได้เด้
เออไปกินกรรมการโรงเรียนไปมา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 พัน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 มาพัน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 มาเล่นพันมาเล่นพันมาเล่นพันมาพันมาเปลี่ยนมองกันยังหาเสียงอยู่ตีเดียวนี่ เลี่ยน เปลี่ยนมองกันยังหาเสียบอยู่อ่ะ
บอกเจ้าที่แน่บอกเจ้าที่ไป
โอ้ยมือนี้ให้ขอหาขอหา
สิบนยัง
หา
กันนั่นเดฮะ
ขออีกนี่มีสิทธิ์อีกเท่านึง
โอ้ว้าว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 เปลี่ยนที่ใหม่แล้วขอใหม่นะขอแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนะคะไปยี่สิบไม่เอาขอพันขอห้าร้อย
อุ้ยได้ได้ได้ ได้เลยอยู่
โอ้
ดีอยู่ตัวละเนาะ จ้า
มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งท่านไม่ได้กรรมการ
เยี่ยม
ไปเล่นปั๊ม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 มาบ่มามาไม่มามาไม่มามาไม่มามาหน่อยสิมาหน่อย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 